สาธิตทิ้งซ้าย
ที่เอาแล้วเอาแล้วปู
เอาล็อกตัวได้แล้วครับผมสาธิตต่อยขวาใส่ขวาต่อยขวา
ซ้ายต่อยขวาเอาขวาขวาล่องชูลงแม่งเลยสัตว์แล้วนี่
ต่อยขวาต่อยซ้ายซ้าย นะครับ
เอากระเดาแม่งเลยพร้อมกับกำลังใจดีครับ นี่
ยกที่สองครับมาแล้วครับ
หัวพร้อมเวียง พร้อมเวียงก็หันมึงอย่าหมุนแม่ ไอ้เฟลมึงอย่าหมุน มึงหมุนกูหันมาเอา เล่นเชือกเอาแล้วครับนี่ดูตั้งหลักได้แล้ว
มา
นี่ตั้งหลักได้สาธิต
มา
เอาเหี้ยเกี่ยวเอาไม่ออก
เอามาแขนเกี่ยวเชือกครับมา
เอาไม่ออกครับ
มา
เกี่ยวเองเอาไม่ออกเอาแล้วเอาแล้ว
เอามาไป เอาไปครับ
เอาแล้ว
ทีบนะครับจะทีบแล้วนะครับ
เอาแล้วพร้อมแล้ว
ทีบนะครับ
เอาแล้วพร้อมเลยไป
ทีบนะครับเห็นไหมทีบขวา
อาทิตย์มาที่เอาแล้วเอาแล้วปู
สาธิตทิ้งซ้าย เอาล็อกตัวได้แล้วครับผมสาธิตต่อยขวาใส่ขวาต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา
ซ้ายเอาได้ดี
ต่อยไปว่าไงครับกรรมการ
ได้เลยซ้าย
ยอมไหม
เอา
ยอมไหม
ไม่ยอมครับไม่ยอม
แยกออกกรรมการแยกครับ กรรมการอย่าพยายามให้สาธิตทิ้งเชือกนะครับมันจะไม่มันครับผมนะ ยังไงก็ให้หงายตึงบนเวทีเราจะมัน
ปล่อยครับนี่คือกติกาเอ็มเอครับนี่เร่งเชือกเล็กสาธิต
ครับต่อยสาธิตครับ
ตายตามครับดูครับเอาละเอาเดินแทงเข่ากรรมการโอ้ยไม่ใช่ครับ
สาธิต สาธิตครับสาธิตตั้งหลักได้แล้ว
เอียงแล้วเอียงแล้วสาธิตต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาเอาขวาขวาล่องชูลงแม่งเลยสัตว์แล้วนี่
ต่อยขวา ต่อยซ้าย ต่อยขวาต่อยซ้ายซ้าย นะครับผม
เอากระเดาแม่งเลย
ต่อยนะครับผม กรรมการครับมีกัดครับ สาธิตกัดหัวครับกรรมการครับดูนะ
ไม่ใช่กัดมันหิว
ฮะมันหิวเหรอกรรมการดูปากดูสาธิต นั่งต่อยครับ
เอาเลยตื่นมาสาธิตต่อยซ้ายแต่นี่ต่อยเอา
นั่งต่อยซ้ายมา ต่อยขวา
เอา
ต่อยซ้ายต่อย
สาธิตว่าไงเอาเอ้ยนี่ ยับ
รัวหมัดนะครับรัวหมัดใส่แบบไม่ได้ท่าเลยนะโอ้โห มันมากครับโอ้ยไปยกหมดยกครับ